สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านเลยครับ จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลแบบนี้อีกแล้วครับ แน่นอนจะเจอกับนัทมีบทวิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับรวมไปถึงทัศนฟุตบอลและแนวทางฟุตบอลครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับที่นัดวิเคราะห์ และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีครับกับ สาม คู่ที่หยิบยกมาฝากหน้าช่อง เป็นประจำแบบนี้ทุกวันครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังติดตามผลงานของนัดแค่หน้าช่องครับก็อย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามกด subscribe ครับหรือร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ และสำหรับใครครับที่เป็นสายฟุตบอลอยู่แล้ว และชื่นชอบในเรื่องของการลงทุนด้วยครับอยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นสายบอลสดบอลสูง ตัวเน้นตัวการันตีครับรวมไปถึงชุดอัลบั้มต่างๆง่ายนิดเดียวครับเปิดใจเข้ามาเข้ามาเจอเจอกับนัทและพี่ๆทีมงานครับรวมไปถึงกูรูบอลชั้นนำแนวหน้าของเมืองไทย ที่พี่ๆเข้ามาในครอบครัวของนัทแล้วอาจจะต้องรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับสำหรับใครที่จะเปิดใจเข้าร่วมครอบครัวของนัทง่ายนิดเดียวครับทางเข้าครอบครัวเดี๋ยวนัทปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์และเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ครับเดินทางมาถึงค่ำคืนวันนี้กับโปรแกรมฟุตบอลที่นัทหยิบยกมาฝากวิเคราะห์มาให้แล้วเป็นอย่างดีครับจะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับคู่ที่หนึ่งครับประจำค่ำคืนวันนี้ที่นัดหยิบยกมาฝากครับมองไปที่ศึกฟุตบอลอียิปต์พรีเมียร์ลีกได้เลยครับเป็นทางด้านเจ้าถิ่นอย่างอันอาลีไคโลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจาอิดคู่นี้ครับก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศครับหยิบยกให้ทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างอันอาลีไคโลครับถูกมองว่าเหนือกว่าแบบชัดเจนครับต้องชนะด้วยผลต่างประตูถึงสองเมล็ดครับถึงจะได้เฮแบบเต็มๆเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่อันอาลีไคโลได้เลยครับก็ต้องบอกว่าผลงานของอันอาลีไคโลอยู่ในช่วงที่กำลังดุเดือดและก็ร้อนแรงจริงครับหลังเดินหน้าเก็บชัยชนะมารัวๆเลยห้าเกมหลังสุดเก็บชัยชนะติดต่อกันไปถึงห้าเกมวันนี้ยังกุมความได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองด้วยบวกกับกระแสมีความน่าสนใจครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างจาอิดเองครับอยู่ในช่วงที่กำลังย่ำแย่จริงครับห้าเกมหลังสุดไม่สามารถชนะใครได้เลยครับทำได้ดีที่สุดแค่เสมอสองเกมและแพ้ไปสามเกมครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ในเรื่องของกระแสในเรื่องของคุณภาพของตัวนักเตะและฟอร์มครับอันอาลีไคโลเหนือกว่าแบบชัดเจนประตูแรกมาไวครับไหลถึงประตูที่สองแน่นอนเลือกเชียร์อันอาลีไคโลครับฟินจัดๆแน่นอนครับ คู่ที่สองครับที่นัดหยิบยกมาฝากในค่ำคืนวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลอียิปต์พรีเมียร์ลีกครับเป็นทางด้านเจ้าถิ่นครับอย่างเอติฮัดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจ่าฝูงครับอย่างทางด้านของพีระมิด เอฟ ซี ครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศหยิบยกครับให้ทางด้านทีมเยือนอย่างพีระมิด เอฟ ซี ถูกมองว่าเหนือกว่าครับหนึ่งตุงเพื่อเสมอตัวครับต้องมีตุงที่สองถึงจะได้เฮแบบเต็มๆครับเมื่อมองจากภาพรวมมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูกระแสการไหลภายในครับรวมไปถึงความพร้อมของทั้งสองทีมนัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่พีระมิด เอฟ ซี ได้เลยครับผลงานเจ้าถิ่นอย่างเอติฮัดเองอยู่ในช่วงที่กำลังย่ำแย่จริงครับห้าเกมหลังสุดทำได้ดีที่สุดแค่เสมอสามเกมและแพ้ไปสองเกมครับส่วนทางด้านทีมเยือน อย่างพีระมิด เอฟ ซี อยู่ในช่วงที่กำลังร้อนแรง และก็เข้าฝักจริงๆครับหลังเดินหน้าเก็บชัยชนะแบบรัวๆเลยห้าเกมหลังสุดครับเก็บชัยชนะติดๆกันมาห้าเกมติดๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของกระแสวันนี้โจทย์วันนี้ครับรวมไปถึงคุณภาพของตัวนักเตะครับและเกรดฟุตบอลพีระมิด เอฟ ซี เหนือกว่าแบบชัดเจนหนึ่งประตูมาไวไหลถึงประตูที่สองแน่นอนครับเลือกเชียร์พีระมิด เอฟ ซี ฟินจัดๆแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับที่นัดหยิบยกมาฝากหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลสวีเดนครับเป็นทางด้านนอร์โคปิ้งครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยอร์กาเด้นแน่นอนครับก่อนลงเตะสำหรับคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศครับหยิบยกให้ทางด้านยอร์กาเด้นถูกมองว่าเหนือกว่ากับโจทย์ที่เปิดมาบังคับชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูครับในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์ยอร์กาเด้นได้เลยครับนอร์โคปิ้งเองครับวันนี้อาจจะดูได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองแต่ภาพรวมช่วงหลังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับห้าเกมหลังสุดไม่สามารถเก็บชัยชนะจากใครได้เลยทำได้ดีที่สุดแค่เสมอหนึ่งเกมและแพ้ติดต่อกันมาถึงสี่เกมแล้วส่วนทางด้านยอร์กาเด้นเองครับถึงผลงานช่วงหลังจะมีสะดุดและแผ่วให้เห็นบ้างครับด้วยสองเกมหลังสุดเนี่ยไปสะดุดแพ้หนึ่งเกมเสมอหนึ่งเกมแต่ภาพรวมครับก็ยังคงดูดีกว่าทางด้านเจ้าถิ่นอย่างนอร์โคปิ้งอยู่เยอะพอสมควรบวกกับกระแสวันนี้ไหลไปที่ยอร์กาเด้นแบบเต็มตัวครับเพราะฉะนั้นดูแล้วไม่น่าใช่งานยากของยอร์กาเด้นครับวันนี้จะบุกมาเก็บสามคะแนนได้อย่างแน่นอนเลือกเชียร์ยอร์กาเด้นได้เลยครับและนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ครับใครมีความคิดเห็นเหมือนกันขึ้นรถคันเดียวกันได้เลยส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมเน้นๆหนักๆมากกว่าหน้าช่องบทวิเคราะห์แบบเต็มรูปแบบครับตามเข้ามาเจอเจอกับนัดในครอบครัวได้เลยครับทางเข้าครอบครัวปักหมุดไว้ให้ในในคอมเมนต์และนะครับเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลแบบมีความสุขครับและจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ